สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ สิบสอง กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อัปเดตล่าสุดนิดนึงครับสำหรับในเรื่องของแอปพลิเคชันทางรัฐ เพิ่มปุ่มนะครับลงทะเบียนแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอย่างไรพร้อมกับเงื่อนไขสำหรับในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับผมมาดูกันนิดนึงครับว่าเป็นอย่างไรครับมีเมนูนะ ลงทะเบียนนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับแอปพลิเคชันทางรัฐครับอัปเดตเมนูใหม่ ลงทะเบียนแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตครับ เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทครับผ่านดิจิตอลวอลเล็ตที่รัฐบาล จะเปิดให้ลงทะเบียนและยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ รวมถึงครับเป็นกระเป๋าตังค์ที่เรียกว่า e-wallet ไว้รับและก็จ่ายเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ล่าสุดครับแอปพลิเคชันทางรัฐได้เพิ่มเมนูนโยบายรัฐบาล ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ดิจิตอลวอลเล็ตครับโดยระบุว่า เป็นบริการสำหรับการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ดิจิตอลวอลเล็ตนะครับอ่าท่านลองดูนะใครที่ลงแอปพลิเคชันทางรัฐไปแล้วนะครับก็จะปรากฏในเรื่องของปุ่มตรงนี้นะนะครับ ซึ่งนะครับมันก็จะเข้าไปเป็นนโยบายของรัฐใช่ไหมครับแล้วก็จะมีปุ่มหนึ่งซึ่งนะครับเป็นรูปมือนะแล้วก็ถือโทรศัพท์นะครับแล้วก็หน้าจอโทรศัพท์เนี่ยก็จะมีนะครับในการแสดงเงินนะครับเป็นสกุลเงินบาท ซึ่งปุ่มตรงนี้นะครับก็จะเขียนว่า ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ดิจิตอลวอลเล็ตบริการสำหรับลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ดิจิตอลวอลเล็ตอันนี้ก็ปรากฏนะครับในเรื่องของแอปพลิเคชันทางรัฐเรียบร้อยนะครับ เรามาดูคุณสมบัตินะครับในส่วนของรายละเอียดนะในแอปพลิเคชันทางรัฐก็ระบุนะครับว่าสิทธิ์รับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทมีอะไรบ้างในส่วนของรายละเอียดก็จะระบุอย่างนี้ครับข้อที่หนึ่งก็บอกว่าจะต้องมีอายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ภายในวันที่ สามสิบ กันยายนปี สองห้าหกเจ็ด มีเงินฝากกำหนดไว้เนี่ยนะครับไม่เกิน ห้าแสน บาท นับยอดบัญชีเงินฝากนะครับถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมปี สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมา โดยเงินฝากดังกล่าวต้องเป็นเงินฝากสกุลเงินบาทนะครับในธนาคารพาณิชย์และธนาคารของรัฐเท่านั้นไม่นับรวมนะครับสลากออมทรัพย์นะครับต่อมาครับก็เป็นเรื่องของรายได้ที่บอกว่าไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีภาษี วัดจากฐานข้อมูลเงินได้ ของกรมสรรพากรณปี สองห้าหกหก ที่ผ่านมาซึ่งก็สิ้นสุดไปแล้วนะครับเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สองห้าหกหก และนับรวมทุกรายการที่ยื่นในระบบภาษีเช่นเงินเดือนค่าจ้าง ค่างานฟรีแลนซ์ค่ารับเหมาค่าเช่า ดอกเบี้ยปันผล ลิขสิทธิ์ต่างๆนะครับผมก็ รวมอยู่ในนี้นะครับ การลงทะเบียนเนี่ยจะเริ่มต้นภายในไตรมาสสามของปี สอง ห้าหกเจ็ด และจะเริ่มนะครับให้ใช้จ่ายภายในไตรมาสที่สี่ของปี สองห้าหกเจ็ด นะครับผมนะก็ถ้าดูรายละเอียดนะครับตามที่เคยแจ้งไปซึ่งก็จะมีการประชุมนะครับหลังจากที่อัปเดตว่ามีการประชุมคณะอนุกรรมการเงินดิจิทัลวอลเล็ตผ่านเรียบร้อยถูกไหมครับก็มีการปรับเงื่อนไข มีปรับในเรื่องของแหล่งเงินมีปรับในเรื่องของนะครับจำนวนงบประมาณต่างๆนะครับผมนะก็ตามที่แจ้งรายละเอียดไป ซึ่งนะครับสิ่งที่จะลุยต่อก็คือจะมีในเรื่องของการประชุมนะครับบอร์ดนะครับผู้บริหารนะซึ่งก็เป็นชุดใหญ่ในวันที่สิบห้าที่จะถึงนี้นะครับผมนะซึ่งก็จะมีแจ้งนะครับรายละเอียดต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของเกณฑ์สินค้านะครับก็ยังเป็นสินค้ากลุ่มเดิม ยกเว้นนะครับการบริการและสินค้าต้องห้าม วงเล็บครับสินค้าที่ยกเว้นก็คือสินค้าอบายมุขน้ำมัน บริการและออนไลน์ครับส่วนในเรื่องของเพิ่มเติมถูกไหมครับก็จะมีด้านของเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มเติมนะรวมไปถึงอุปกรณ์สื่อสารเช่นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนพวกนี้สิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นในเรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมเสริมขึ้นมาที่มีการประชุมล่าสุดนะครับผมนะอ่ะก็อัปเดตกัน เกณฑ์ร้านค้าขนาดเล็กเนี่ยนะครับก็ยังเป็นเกณฑ์เหมือนเดิมเข้าร่วมนะครับได้ทั้งนิติบุคคลและบุคคลธรรมดา วงเล็บครับยกเว้นซูเปอร์มาร์เก็ตไฮเปอร์มาร์เก็ตเหล่านี้นะครับไม่สามารถที่จะเข้าร่วมได้นะครับผมอ่ะก็เป็นรายละเอียดนะครับส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้ลงนะครับผมนะในเรื่องของแอปพลิเคชันทางรัฐ ท่านก็สามารถนะครับดูวิธีการหรือว่ารายละเอียดได้นะครับผมนะในช่องเราก็ดำเนินการทำไว้อย่างละเอียดนะครับถ้ากรณีที่เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วยืนยันตัวตนนะครับผ่านนะรูปแบบบัตรประชาชนได้ก็ถือว่าจบนะครับไม่ต้องยืนยันด้วยวิธีอื่นแต่ถ้าไม่ได้นะครับก็มีให้นะครับหลายช่องทางในการที่จะช่วยในเรื่องของการยืนยันตัวตนยกตัวอย่างเช่นนะครับผ่านแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี นะครับผ่านทางด้านของตู้นะซึ่งเป็นตู้อเนกประสงค์ทางรัฐ ผ่านทางด้านของนะครับ เซเว่นอีเลฟเว่นหรือจะเป็นทางด้านของไปรษณีย์นะก็สามารถที่ดำเนินการเลือกนะครับในการยืนยันตัวตนได้เช่นเดียวกันอ่ะก็เป็นหลายวิธีนะครับผมนะที่จะนะสามารถยืนยันตัวตนได้อันนี้ก็ถือว่ามาอัปเดตกันล่าสุดให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับสำหรับในเรื่องของแอปพลิเคชันทางรัฐอัปเดตในเรื่องของนะครับเกี่ยวกับปุ่มที่บอกว่าลงทะเบียนขอรับสิทธิ์เงินดิจิทัลวอลเล็ตเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะส่วนรายละเอียดอื่นๆเดี๋ยวเรามาติดตามอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะวันนี้ก็นะครับถือว่าไล่เลี่ยงนะครับแจ้งกับทุกท่านรับทราบกันนะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับเดี๋ยวใดมีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมหรือมีความคืบหน้าที่สำคัญนะครับผมก็จะนำมาพูดคุยอัปเดตแบ่งปัน ให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ